สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะยังอยู่ตลาดนัดผ้าไหมเหมือนเดิมนะคะเป็น EP ที่3นะคะเราชมบรรยากาศบริบทตลาดนัดผ้าไหมวันนี้ดูเหมือนจะคึกคักนะคะคนมานั่งเดินตลาดมากมายเลย นะคะแต่ละร้านนะคะ EP นี้เป็น EP ที่3นะทุกคน อยู่ตรงมุมผ้าไหมจุดนี้นะคะไปทักทายทุกคนสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ <laughs> ได้ยังกินเนาะ เขา นะคะ เอาดิถึงส่วนผู้น่ารัก ขายรวมกันนะคะโอ้ กระโปรงไล่น้ำงามงามพี่น้อง กระโปรงนะคะทุกคน สวยสวยสวยเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะไป ผ้าไหมธรรมชาติ อันนี้เป็นเสื้อไหมค่ะพี่น้อง เสื้อดำนะทุกคน มีรองรับมากมายเลย สวย สวยมากนะ ใครอยากได้โซนดำ ผ้าโทนดำนะคะทุกคน คนเยอะเนี่ยเราถ่ายคนเดินตลาดให้ชมนะคะคึกคักเลยตลาดผ้าไหมต้นเดือนนะคะ
เชิญมาเลยนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ค่ะ
มีของดีมากมายไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมช้างนะคะ แล้วก็มีขนมที่อร่อยอร่อยมากเลย อยากให้คนที่กำลังติดตามอยู่นะคะ มาจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ทุกวันเสาร์นะคะ เจอกันที่นี่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะน่ารักมากเลย นะคะทุกคน <laughs> นะคะเนี่ยมีโทนเสื้อให้ชมนะคะทุกคนนะ นะคะ เสื้อผ้าสวยๆนะทุกคน สีดำมีให้เลือกนะคะ เลดี้ผ้าไหมนะคะ
ติดตามใน YouTube อยู่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้มี FC ด้วยนะทุกคนมานะคะ เลือกเลยค่ะอันนี้ก็800นะคะ นี่ เป็นกางเกง นะคะทุกคนโทนดำโทนไม่ดำอันนี้รับคนละครึ่งด้วย นะคะคนละครึ่งพลัดนะคะ มีโครงการคนละครึ่งนะคะ นี่ค่ะ <laughs> เอ้ยนะคะ ไป
คุณยายเดินต่อกัน
ผ้าไหม อันนี้ผ้าไหมบ้านสวายนะคะทุกคนล็อก151บ้านสวายนะคะ นี่บ้านสวายสวยงามนะคะทุกคนแต่ละร้านสวยงามเลยนะคะชมไปช้าๆชมให้เต็มอิ่มเลยนะทุกคนวันนี้นะชมความคึกคักด้วยคนเดินตลาดกันคึกคักนะคะ คึกคักจริงๆค่ะไม่รู้สวัสดีค่ะมาจากทางไหนเนี่ยเนาะ
กระสังจ้า
มาจากกระสังนะคะโอ้นะคะมาจากกระสังสีเกี้ยวเขายังเราคุณแม่
ยังจ้า
บอกนี่
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเนาะ
เล็บนั่นแหละจ้า
อ๋อค่ะค่ะค่ะเอาถูกใจไงนางได้ยัง
ยังจะเป็น
ค่ะเอายางซะก่อนยางซะก่อนเมืองให้ครบซะก่อนค่ะ <laughs> มีแต่งามๆแม่เอ้ยจักสิเลือกอันไหนตี ถือใจนะคะเลือกเลยแม่เลือกเลย นี่นะคะทุกคน ลูกค้ามาเยอะนะทุกคนลูกค้ามาเยอะเลยนะคะ หลากหลายที่มา กันจากทั่วสารทิศเลยนะคะ นี่นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์คึกคักอันนี้จะเป็นร้านหนุ่มๆนะคะร้านหนุ่มๆสไตล์ผ้าของหนุ่มๆเขาจะโทนผ้าแบบคลาสสิกคลาสสิกนะคะทุกคน นะคะ นี่นะคะอันนี้ สตรีกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันรมนะคะของพี่นางสวัสดีค่ะพี่นางสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โทนดำเราออกดีไหม
ออกดีจ้า หมดแล้วจ้า
ค่ะหมดแล้วจ้า ทำต่อนะรอบหน้ายังคงจะใช้อีกนานอยู่
ก็ยังทออยู่จ้า
ทอดำนะคะทุกคน
เพราะไม่ได้รับซื้อ ทอเองขายเองจ้า
ทอเองขายเอง ถ้าพูดคำเขาทอเองขายเองนักเลงพอพุทธิบา
นักเลงพอค่ะ
นะคะ
ทอเองก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้แค่ ชุดหนึ่งแค่นั้นแหละจ้า เพราะเราอายุมากแล้วเราได้แค่นี้แหละจ้า
ค่ะ ค่ะเก่งแล้วเก่งแล้วนะคะ
ตามแรงเรามีเนาะ จ้าตามแรงเรามี
กลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันรมตำบลตาอ่องอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ทอมาแล้วขายหมดแล้วจ้า
ค่ะแล้วก็โทรท่านสามารถที่จะโทรได้ติดต่อได้นะคะทุกคน 0897229257 0897229257 นะคะกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันรมนะคะ ตำบลตาอ่องอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะก็อันนี้ก็คือช่างนะคะฝีมือช่างเองนะคะทอเองนะ
ค่ะ
อันนี้ทอเองและทำเองผ้าแต่ละผืนนะคะมีจะทอได้นะคะอย่างนี้ก็ผ้ามีลายธรรมดาอันนี้ผ้า
ค่ะทอเองค่ะ ลายธงชาติ
ลายธงชาติยกขิดนะคะ
ผ้าคลุมไหล่ผ้าสบาย
อันนี้เป็นผ้าคลุมไหลมีผ้าอันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมแซว
ค่ะอันนี้ผ้าเซลค่ะ
ผ้าแซวตัวเท่าไหร่พี่นางเสื้อแซวเนี่ย
เสื้อเซล เสื้อเซลค่ะ
3,200เหรอ
อันนั้น 3,200ค่ะ
ผ้าไหมเหรอ
ไหมแต่ตัวเซลค่ะ
ไม่แต่ตัวแซวแต่เป็นผ้าได้นะคะโอ้โหสวยงามมากทุกคนเห็นไหม3,200 บาทนะคะผ้าไหม แซวมือนะคะทุกคน โอเคแวะเข้ามานะคะแวะมาเลือกซื้อกันได้นะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็มีเนี่ย วันนี้มีมะนาวสวยๆมาด้วยนะทุกคน พวงมะนาว <laughs> ลูกโตๆเลยถาดเท่าไรเรานี่
อ๋อลูกละบาทค่ะ
ลูกละ1 บาทนะคะทุกคน มะนาวลูกละ1 บาทค่ะนี่นะคะ สัก5 บาทดีไหม
มือกับกรามือกันนี้
มะนาวลูกละ 5 บาท
โอ้ยเต้นเต้นอยู่ที่นี่ นี่อันนี้มันเข้มนี่บ้าง
พี่นางใส่นู่นแน่10 บาท ทุกคนซื้อมะนาวก่อนนะคะ
ผงนัวแล้วก็เอ็มร้อยแล้วก็น้ำปลาร้าแค่นี้พอ
ทำอะไรคะพี่
เนี่ยใส่ต้นมะนาว
ต้นมะนาวถึงได้ลูกใหญ่ใช่ไหมคะ
แล้วลูกมันจะดกจ้ะ
อ๋อใส่อะไรนะ
ผงนัว
ผงนัว
เอ็มร้อย
เอ็มร้อย
แล้วก็น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าลูกใหญ่อันนี้พันไร้เมล็ดไหม
จ้ะ ค่ะ ไม่อันนี้เขาเรียกแป้นพิจิตรจ้ะ
เป็นพิจิตรนะคะทุกคนโอ้นะได้สูตรปูบักนาวพร้อมได้มือนี่
ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะพี่นางขอบคุณค่ะขอบคุณ
จ้า ค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ซื้อมะนาวลูกละบาทนะคะทุกคนโอ้นี่ก็คือร้านผ้าไหมนะทุกคนเนาะ
พี่อะไร
เนี่ย <coughs> กระเป๋าเขาสวยสวยนะคะทุกคน
พี่ตะพรนะเอาพี่ตะพรเลือก คุณพี่
กระเป๋าผ้าไหมก็มีหลากหลายมากมายเลยนะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
นี่ใบที่หนึ่งค่ะนี่ใบที่สองไหนก็ได้โอ้ได้เลยค่ะคุณพี่
นี่ก็คือ
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณพี่แคปรูปภาพแล้วก็กดหนึ่งให้น้องได้เลยนะคะ
สวยมากเลยนะคะแคตตาล็อกผ้าไหมเดี๋ยวเรา
คุณพี่แคปรูปภาพงานกระเป๋าแล้วก็กดหนึ่งให้น้องได้เลยนะคะ
ดูผ้าไหมมาแล้วก็มีงานกระเป๋านะคะ นะคะ กระเป๋าสวยๆ
ลายเขาเป็นลายคล้ายๆกันค่ะคุณพี่แต่ว่าแค่แบบที่เขาเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมยาวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบอันเนี้ยเนาะ
อันนี้ก็นำผ้าไหมมาทำกระเป๋าได้เก๋ไก๋เลยนะทุกคนกระเป๋า
คือเขาเป็นสีเดียวกันนะ เนาะ อ่ะคุณพี่ค่ะเนาะ
ด
จ้าคุณพี่ขอบคุณค่ะ
ู
นะคะคุณพี่เหลืออยู่สองชิ้นสุดท้ายแล้วเนาะคุณพี่เหลือสองชิ้นสุดท้าย เหลือสองชิ้นสุดท้ายนะเผื่อพี่ๆท่านไหนที่แบบสนใจเนาะแจ้งน้องได้นะคะ
นี่นะคะทุกคน โอเค สวยงามค่ะ
เหลือสองชิ้นนี้สุดท้ายแล้วเนาะนะคะ
สวยจ้ะแม่ ผ้าที่นี่
ค่ะทุกคนเราก็เก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมของเรานะคะ ก็หากผิดพลาดประการใด กราบประทานอภัยทุกคนไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
นี่นะ